คือวันเนี้ย วัน อาทิตย์แล้วฉันเอาไปวันจันทร์แล้วตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบเก้า นาทีทริปนี้นะทุกคนเราจะไปสยามกันก็คือจะมาดูว่าเราจะไปไหนกันบ้าง ก็ไปรอดูกัน เอ๊ะ
Two days later.
เราตื่นแล้วนะทุกคนตอนนี้คือสภาพเราเพิ่งตื่น ก็เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำทุกคนแล้วก็จะมาแต่งหน้าให้ดูกัน เจอกันทุกคน
One hour later.
ตอนนี้นะทุกคนเราก็อยู่ตลาดบัญญัติซ้ำนะทุกคนเราจะเรียกแกร็บมา แล้วตอนนี้ก็คือรอเพื่อน ก็คือแต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้คือร้อนมาก น่าจะเป็นถังขยะแล้วคือนัดสิบโมงตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงละเเวลากระเทยเวอร์
One hour later.
สรุปนะทุกคนเราไม่ได้นั่งแกร็บเพราะว่าเหมือนแบบว่าเวลาที่กำหนดไว้มันต้องกำหนดก่อนนะทุกคนเราไม่ได้แบบว่าเออกำหนดไปก่อนเราก็เลย เลือกที่จะแบบว่าใช้รถสาธารณะแทนก็คือรถแท็กซี่นะทุกคน
A few moments later.
แกแล้วตอนนี้ฉันอะคือมาอยู่หอศิลป์เว้ยคืออยากรู้ว่าแบบว่าที่แบบเขารีวิวกันอะมันจะเป็นยังไง ฉันก็มาแบบใหม่ค่ะทุกคนก็คือ เราอะไม่ได้สไตล์แบบสไตล์ดูศิลป์คือเราสายเดินสับไง เดิน feel เดินไลน์เออ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ชั้นสูงที่สุดทุกคนคือแบบว่า แกมันเวอร์เขาจัดแสดงโชว์แบบว่าสวยมาก มีความมีไฟข้างบน เวอร์มากทุกคนพื้นที่นะมันศิลปะจริงๆคือแบบว่าคาดไม่ถึง Oh my god เออ
One hour later.
เดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไปหอศิลป์แบบ fierce เห็นไหมล่ะทุกคน คือแบบว่าตั้งแต่ดู YouTube มาไม่มีใครตั้งชื่อแบบนี้ เดี๋ยวจะมารอดูกันว่า มันจะเป็นยังไง แกคือฉันอะตอนเนี้ย คือไปเดินหอศิลป์มา หอศิลป์แบบเย็นมาก
A few moments later.
ออกโคโคค่ะ
นะทุกคนกระเป๋าตังค์เพื่อเราหาแก
ตังกูอยู่ในนั้นหมดเลยจ้า คนกระเป๋าเราเป็นแบบป๊อปอย่างนี้เพราะก็คือเราอ่ะไม่ได้เอากระเป๋าเงินใบเล็กๆมาแล้วแบบว่าเราก็เลยฝากเพื่อนเราไว้
ทำไมไม่ฝากกู
เพื่อนเราน่าไว้ใจกว่า
แต่ทุกคนแล้วเพื่อนก็ทำกระเป๋าตังค์หายแล้วเพื่อนกำลังไปหอศิลป์นะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราไปหอศิลป์กันมา
เนี่ยทุกคนเราก็จะมากินราเมงกัน
ทุกคนแต่ถ้าโชคดีถ้าเจอก็ ฟ้าข้างๆเราแต่ถ้าไม่เจอก็คือ
เลยค่ะ
One hour later.
ทุกคนคือเรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับเพื่อนเราแล้วก็ดีใจเพราะเราไม่ได้เลี้ยงแกมันเจอแล้วแกสรุปที่มันหายเพราะว่าเราอะไปฝากกระเป๋าในตู้ที่ในเก็บในหอศิลป์ทุกคนแล้วคือเพื่อนเราอะลืมปิดกระเป๋าแล้วมันก็หล่นไปดีที่มีคนเก็บไว้ให้
A few moments later.
ตอนนี้นะทุกคนเรามากิน
ร้านนี้ก็ผิด
ร้านหนึ่ง เราสั่งอันนี้มาแกเวอร์อร่อยมาก จะมากินอันนี้กันนะคะทุกคน ก็อันนี้ รู้สึกลองกินกันดู อร่อยนะ เป็นรสชาติที่แปลกใหม่มาก มีความแบบว่าไอซิ่งข้างบนแล้วก็ข้างในเป็นแบบส้ม ฉันเป็นนักรีวิวอาหารอันดับหนึ่งตะวันออกเฉียงใต้
Seven fifty-nine A M.
มาถึงแล้วนะทุกคนตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ว่าลบหน้าแล้วด้วย cleansing นะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้ล้างหน้า แล้วก็คือวันเนี้ยคืออยากไปห้างมากแต่แอบนอยเพื่อนเนาะแก คือไม่ได้เข้าห้างเลย อยากไปดูเซฟ o ร่าอยากไปดูเครื่องสำอางของ Fenty Beauty ของ Rare Beauty คืออยากเข้าไปดูมากแต่คือแบบ แก เข้าใจปะกูนั่นแหละฉันไม่ได้เข้า เพราะว่าคือคลิปนี้คือไปเที่ยวหอศิลป์ยังไงให้แซ่บเออนะทุกคน
A few moments later.
คือกลับมากับบทแบบหน้าสด นี่นะทุกคนเป็นเวลาประมาณเกือบสองทุ่มแล้วก็วันนี้จะมา บอกกันว่าเราไปไหนมาบ้างทุกคนที่แบบไปซื้ออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละทุกคนวันนี้ฉันนะตื่น
เช้ามากตื่นเจ็ดโมงแล้วคือนอน ตีสองตีสามแก ฉันตื่นเต้นฉันได้เจอเพื่อนแล้วก็แบบมันไม่ได้เจอเพื่อนนานไงพอฉันไปถึงสยามปุ๊บ ก็แบบเพื่อนฉันอะเป็นแบบว่าเหมือน ติ่งอนิเมะที่วันนี้ฉันก็แบบ ไม่ค่อยอินแต่ก็แบบ ปล่อยให้นางซื้อไปอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ ไปหอศิลป์จ้ะ ฉันอะเอาดีฉันอะแอบนอยเพราะว่าจุดประสงค์ที่อยากไปคืออยากเดินห้างสวยๆแล้วก็แบบ เข้าใจปะความแบบกระเทยอะแกคือมันต้องซื้อเครื่องสำอางแล้วฉันอะไปคือหมดเงินกับของกินเยอะมากแล้วก็คือ ไปวัตสันนะทุกคนเพราะว่าไปซื้อครีมกันแดดของเอ่อ ของ L'Oreal มาทุกคนเพราะว่าตอนนี้ครีมกันแดดหมดแล้วก็ไม่ได้ซื้อโทนเนอร์งง นั่นแหละทุกคนก็จบทริปของเรา
ไปแล้วนะทุกคนคลิปนี้ขอให้ทุกคนชอบนะ บ๊ายบาย